ทุกคนย่อมเคยมีอดีต แต่การที่เอาอดีตมาทำลายปัจจุบัน มันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตหายไป เอาเดี๋ยวลาว มึงนี่เละไปตามเล่สตอรี่ในช่วงปีที่แล้วเละไปมึงกับประสาทแล้ว
เห็นตอนนี้ปกติกับมันแหละแม่เอ้ยลงถึงอยู่นั่นรักปะนูรักปะนี่แต่ปกติกับกูเนาะ ลงแล้วแต่กูลงเองหนังเพลง
โอนหรือมึงไม่คิดมั่งที่รูปที่สตอรี่บางทีมันก็ลงเองพี่
ไอ้ถึงเนี่ยแต่ปกติกับมันอยู่ใช่ไหมจับมือมั่งจับผมมั่งห้อมเกมมั่งปกติกับเราเวลาให้ถ่ายสตอรี่หนูตีบมั่งตบมั่ง
โอนเออ มันเดี๋ยวชาระว่ะกูรู้เนี่ยว่าช่วงโควิดนี่มันว่างมามีเวลาว่างมาแต่กูไม่ได้มีเวลาว่างหรอกกับมึงนะ ประสาท
บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองงี่เง่านะที่คุณก็ไม่เคยทำอะไรเราโกรธเลยแต่เราก็เกลียดแปลกดีนะ มันคงเป็นเหมือนเพลงพีเอฟวงฟินที่ได้กล่าวไว้ว่ามันเกลียดแฟนเก่าของเธอ
โอนเวลากวาดย่านเย่งไม่ตายโต๊ะมั่งเลดอะเขาเอ็นกวาดทุกทีไม่เคยเย่งข้าไปเลยเลยนุ่งตุ้นเกาหลีไหม
ไงเราเชื่อ
มาเดี๋ยวก็กวาดไอ้เหลี่ยม นี่โอนไม่มี
มันเลยเคยมันนี่เหมือนแฟนเก่าเธออะลุกขึ้นตั้งแต่ตี 4นู่นมากวาดหญ้ามาดับบานไปเฮ้ย
เฮ้โอนที่เขาเล่นเขาเล่นปรับตัวเดี๋ยวอีกอย่างนะเขาเล่นถึงบริกรวังไม้ไม่เขาเล่นเพื่อให้ปรับตัวนี่ที่มาชวนรบเฉยๆ
อีไปไหน
เรื่องของกู
อ่ะโยกรบไปถึง
อีดอก พุ่งไปไหนอ่ะนี่กลัวสบู่ไปบอกมาฟาดหน้ามันขึ้นซิ้วแรงเลยเอ้า
ตายเลยมั้ง
เอาดีๆ
ไม่รู้อ่ะไวน็อตมั้ง
นี่มึงหลบไปหลายลาใช่ไหม
อืม
คงเป็นเรื่อง
ใช่ ร้อยคนเก่าไม่ได้ทำอะไรนะแต่กูก็เครียดอยู่ดีนี่
มึงใจเย็นลงมั่งนะคนเรามันก็มีอดีตกันทุกคนแหละหรือว่ามึงไม่เคยมี
มันก็ไม่ใช่ตอนกูขอบเสื้อเด็กๆนะเสื้อพูดถึงแต่แฟนเก่าพูดทุกวันว่าแฟนเก่าดีพนูแฟนเก่าดีพนีกูทำอะไรก็ไม่เหมือนคนเก่ามันสักอย่างกูละเกลียด
แต่มึงมันก็ผ่านมา2 ปีอะนะมึงคิดมากไปมึงก็เป็นประสาทแดกเปล่าๆเลย
แต่กูก็อดคิดไม่ได้ปะมึง
พักเดี๋ยวแฮเกตก่อนวะแล้วมาเล่นเกมกันมึงกูเพิ่งได้เกมไหมมากูบอกเลยนะเกมเนี่ยดีงามเดอะสเลนเตนมา
ยิ้มอะไรวะ
ก็เกมนี้เลยโรมากูบอกเลยนะมีเกมให้เลือกเล่นตั้งร้อยว่าเกมเนี่ย
ต่อให้มีเป็นรอยเกมกูก็เล่นไม่เป็นอยู่ดี
มึงไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเขาแจกสูตรให้มึงฟรีด้วยมึงสูตรเขาอะดีจริงนะแหละหัวฉากกูลงทุนไป300ใช่ไหมกูได้แล้วมาตั้ง5,000แน่
เดี๋ยวถ้ากูจะเล่นกันทวงดำเดือ
มึงก็ add ไลน์ไปเลยนะ
อ่ะ
@5G คลิกมึงต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ
เดี๋ยวอะไรนะกูได้แต่ 5G
มึงฟังชัดๆนะ
อ่า
@5GKICK ถ้ามึงบอกว่ามาจากสองพี่เสือพันร้อยอะเมื่อมึงฝากร้อยอะมึงได้รับโบนัสเพิ่มทันทีนะ100ไม่ติดเทิร์นฝากถอนได้24 ชั่วโมงถอนในทุกธนาคาร
อืมโอเคเดี๋ยวกูลองเอ็ดเลย นี่ กูก็คืนคำนะที่ว่าเมียเก่ามันไม่มายุ่งอะไรกับกู มึงแหละ
โอ้ มึงกูว่านี่มันต้องมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นแน่เลยกูขอรับก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างอนมึงถูกกูอีก
โอ้ย เหนื่อยจังเลย มีอะไรกินบ้างวะ
รถมันจะบานเป็นก็ได้เร็วเจ้อ
ฮะ
แล้วแต่เป็นไม่รู้ไม่เห็นที่จะเสื้อกูเห็นเช็ดหมดแล้วแหละ
กูไปบ้านไอ้โน็อตเลยยังกูไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป
อย่ามาเท็ดแต่เสื้อ
โอน มึงเคยเชื่อใจกูมั่งอ่ะ
แล้วมึงเคยทำอะไรกูเสียใจบางเสื้อ
เรียนตั้งแต่เราคบกันมา กูเคยนอกใจมึงมั้งไหมโอนเลยอีกอย่างนะกูขอเลยโอนมึงอย่ารบกันเรื่องอดีตทีได้ไหมอ่ะ ไอ้นั่นมันคืออดีตรวกมึงไม่เคยมีอดีตโอน
เคยมีแต่มันไม่ได้ตักเหมือนแฟนเก่ามึงไง
แล้วกูเป็นคนตักไปไม้โอน โอน กูเหลือไม่มีความสุขเลยว่ะเพราะมึงชอบเอาแต่อดีตมาทำลายปัจจุบัน
กันกูไม่รักกูไม่หึงไม่เจอ
โอนแต่ว่าคำว่ารักของมึงนั้นมีแต่คำว่าเราเองมึงเคยเชื่อใจกูมั้งไหมอ่ะโอนมึงเคยนึกมั้งไหมว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้ตัวกูอยู่กับมึง ใจกูอยู่กับมึงกูไม่เคยคิดนอกใจมึงเลยโอน แต่เล่นไปก็เท่านั้นเนาะเพราะมึงไม่เคยเชื่อได้กูอยู่แล้ว โอน เราเลื่อนปะ อดีตคือสิ่งที่ผ่านมา ถ้าเอาอดีตเก็บมาคิดมา มันก็จะทำลายปัจจุบันให้พังลง